สวดมนต์ลดหงุดหงิด
เอ๊ะช่างตีเหล็กหวาง เจ้านี่งานยุ่งจริงๆเลยนะ ดึกดื่นแล้วยังไม่ยอมพักผ่อนอีก
เฮ้ยช่วยไม่ได้ก็งานมันเร่งนี่นะ
อำเภอถันโจวยุคซ่ง มีช่างตีเหล็กคนหนึ่ง ทุกคนเรียกเขาว่าช่างตีเหล็กหวาง ครอบครัวช่างตีเหล็กหวาง อยู่กันอย่างอัตคัด ดังนั้นเขาจึงทำงานตีเหล็กทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ผ่านมาที่บ้านของเขา ช่างตีเหล็กหวางได้ถวายอาหารให้พระสงฆ์ฉัน หลังพระสงฆ์ฉันเรียบร้อย ก็พูดกับช่างตีเหล็กหวางว่า
วันนี้ได้รับทานจากพระสงฆ์ไม่มีอะไรตอบแทน มีแต่คำประโยคหนึ่งมอบให้
เชิญท่านอาจารย์พูดมาได้เลยครับ
ทำไมประสกไม่บำเพ็ญเพียรล่ะ
เออ <laughs> ให้บำเพ็ญเพียรถึงเป็นเรื่องดีแต่ว่าแต่ซื้อข้ามีงานยุ่งทั้งวันจะบำเพ็ญยังไงล่ะ
มีวิธีการภาวนาถึงพระพุทธองค์ไม่ว่ายุ่งขนาดไหนก็สามารถบำเพ็ญได้
โอ้วิธีภาวนาเหรอ
ยามที่ประสกตีเหล็กแต่ละทีก็ท่องหนึ่งประโยคใส่ไฟสุมไฟก็ท่องหนึ่งประโยค นานวันเข้า ก็จะท่องอามิโทโฟได้อย่างขึ้นใจจนเมื่อสิ้นชีพก็จะได้ไปสู่แดนสุขาวดี
โอ้สวดมนต์อย่างนี้ก็บำเพ็ญเพียรได้เหมือนกันเหรอเนี่ย
<laughs> ใช่แล้ว
ช่างตีเหล็กหวางได้ฟังแล้วยินดีมาก เขาได้ทำตามที่พระสงฆ์ชี้แนะ ตีเหล็กไป สวดมนต์ไป ตีเหล็กทั้งวัน สวดมนต์ทั้งวัน ภรรยาของตีเหล็กหวาง เห็นตีเหล็กหวาง สวดมนต์ทั้งวันทั้งคืน จึงถามเขา
โถเอ้ย ตีเหล็กก็ลำบากจะแย่อยู่แล้ว ยังจะสวดมนต์อีก มันจะไม่ยิ่งลำบากเข้าไปอีกเหรอ
ช่างตีเหล็กหวางพูดด้วยรอยยิ้มว่า
<laughs> แต่ก่อนตอนที่ข้าตีเหล็กหน้าเตาเผาน่ะจะรู้สึกทั้งร้อนทั้งหงุดหงิด แต่ตอนนี้สวดมนต์ไม่เพียงไม่ร้อนไม่หงุดหงิดนะกลับรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายด้วยล่ะ
นับแต่นั้นช่างตีเหล็กหวางก็สวดมนต์ด้วยวิธีนี้ต่อไปเรื่อยๆ ผ่านไปหลายปี มีวันหนึ่ง เขาพูดกับภรรยาว่า
นี่วันนี้ข้าจะกลับบ้านแล้ว
อ๋อ กลับบ้าน นี่ไม่ใช่บ้านของแกเหรอ
บ้านข้าอยู่สุขาวดี
<laughs>
ภรรยาช่างตีเหล็กหวางเห็นเป็นเรื่องตลกจึงไม่สนใจอีก ถึงตอนนี้ ช่างตีเหล็กหวางก็ยังคงทำเหมือนปกติ ตีเหล็กไปสวดมนต์ไป ผ่านไปสักพักเขาก็ได้เอาเหล็กร้อนๆออกมาจากเตา ตีไปพูดไปว่า
ติงติงตังตังหลอมเป็นเหล็กกล้าความสงบใกล้เข้ามาข้าไปสู่สุขาวดี
ในตอนนั้นเอง คนละแวกนั้น ต่างได้ยินเสียงดนตรีอันไพเราะดังกังวานมาจากท้องฟ้า อีกทั้งยังได้กลิ่นหอมอบอวลแบบแปลกๆช่างตีเหล็กหวางสวดมนต์ ถือเป็นต้นแบบที่ดีในการบำเพ็ญเพียรของคนยุคปัจจุบัน พระพุทธองค์คือขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่
อำเภอซินติ้งยุคถังเดิมทีเป็นแหล่งที่พุทธศาสนาเข้าไปไม่ถึง จนอยู่มาวันหนึ่ง
นี่เสี่ยวเลี้ยวจือดูคนนั้นสิ
เอ๊ะเขาแต่งตัวไม่เห็นเหมือนพวกเราเลย
ว้าวเขาเดินมาทางนี้ด้วย
อามีทัวฝอ เด็กๆ
ว้า
เขามาแล้ว
หนีดีกว่าหนีเร็วๆเข้า
เสี่ยวเลี้ยวจือรอฉันด้วย
เร็ว
ในครั้งแรกที่ใต้สื่อเศร้าคังมาถึงที่นี่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ไม่เพียงไม่รู้จักสวดมนต์ทั้งยังไม่รู้ว่าต้องเคารพพระสงฆ์ด้วย ต่อมาเพื่อเผยแผ่หลักคำสอนใต้สื่อเศร้าคังคิดวิธีหนึ่งออกมา
เอ๊ะเสี่ยวเลี้ยวจือคนนั้นมาอีกแล้ว
เฮ้ยในมือเขาถืออะไรอ่ะ
โอ้ยเงินนี่นาเสี่ยวเลี้ยวจือฉันอยากกินพุทราเชื่อมนั่น
ว้า
ในตอนนั้นไต้สื่อเศร้าคังเดินมาอยู่ต่อหน้าพวกเด็กๆยิ้มและพูดกับพวกเขาว่า
ถ้ามีใครสามารถท่องอามิโทฟอได้แล้วก็ เราจะให้เงิน1อีแปะ
ว้าว
หนึ่งอีแปะ
ว้าวว้าว
เสี่ยวเลี้ยวจือฉันอยากกินพุทราเชื่อมอ่ะ
ผม ต้องได้ มีทอฝอ
ดังนั้นไต้สื่อเศร้าคังจึงทำตามสัญญาที่ให้เอาเงินที่รับบริจาคมามอบให้แก่เด็กที่สวดมนต์ได้ ต่อมาเด็กที่สวดมนต์ได้ยิ่งมีมากขึ้น ไต้สื่อเศร้าคังก็ได้คิดออกอีกวิธีหนึ่ง
นับแต่นี้ไปต้องท่องอามิโทฟอ10จบนะถึงจะได้เงิน1อีแปะ
10จบก็ได้10จบก็10 จบเด้
10 จบหนูก็จะท่อง
อามีทอฝอ
อามีโทโฟ
อามีทอฝอ
อามีโทโฟ
อามีทอฝออามีทอฝอ
อามีโทโฟ อามีโทโฟ
อามีทอ ฝอ
ผ่านไป1 ปี คนที่อาศัยอยู่ในซินติ้งไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ต่างก็สวดมนต์เป็นแล้ว ถึงตอนนี้ทุกคนถึงรู้ว่านี่ต่างหากนี่เป็นทรัพย์สมบัติแท้จริง ต่อมาไม่นานไต้ซือเซาคังได้สร้างอารามขึ้นที่อูหลงซานชักนำชาวบ้านสวดมนต์บำเพ็ญเพียร
นี่เห็นหรือเปล่าที่ปากพระอาจารย์น่ะมีพระพุทธด้วยละ
โอ้อัศจรรย์จริงๆสวดมนต์จะมีพระพุทธออกมาจากปาก
ทุกครั้งที่ไต้ซือเซาคังสวดมนต์หลายคนจะเห็นภาพเสมือนพระพุทธองค์ออกมาจากปากของท่านเรื่อยๆ สวด1 บทมี1 องค์สวด10 บทมี10 องค์ องค์พระเป็นเหมือนประคำร้อยเข้าด้วยกันดูงดงามสะดุดตา ไต้ซือเซาคังไม่เพียงใช้วิธีง่ายๆกล่อมเกลาชาวพุทธที่ซินติ้ง ทั้งยังแสดงปาฏิหาริย์ของตัวเอง มาเพิ่มความศรัทธาให้กับชาวบ้าน ในปีเจิงหยวนที่ 21 เดือน 10 ร่างของไต้ซือก็เปล่งแสงเป็นประกาย แล้วภาวนาถึงพระพุทธองค์จนละสังขาร ชาวบ้านยกย่องท่านเจ้านิกายสุขาวดีรุ่น 5สวดมนต์ขายทุกข์ได้
ต้นสมัยสาธารณรัฐ ที่อำเภอซือฉี มีเหล่าฮูหยินคนหนึ่ง เหล่าฮูหยินไม่เพียงยากจนข้นแค้น แถมยังมีลูกชายที่ไม่ได้เรื่องได้ราว มีวันหนึ่ง นางก็ถูกลูกด่าว่าอีกแล้ว ในใจรู้สึกเจ็บปวด จึงเดินทางไปที่วัดใกล้ๆ ไประบายกับภิกษุณี
ไต้ซือฉันลำบากนะ
ท่านรู้ว่าอะไรเรียกทุกข์เหรอ และทำไมไม่ขายมันทิ้งล่ะ
ขายความทุกข์
ใช่
แล้วขายยังไง
<laughs> ก็แค่ท่านตั้งใจสวดมนต์ก็จะสามารถขายความทุกข์ได้แล้ว
เมื่อเหล่าฮูหยินฟังคำของไต้สื่อแล้ว ใบหน้าก็มีรอยยิ้มขึ้น แต่พอคิดแล้วคิดอีก ก็หน้าดำคร่ำเครียดขึ้นมาอีก
ไต้ซือ บ้านข้าทั้งเล็กทั้งจน ทั้งเตียงทั้งเตาอยู่ในเพิงเดียวกัน แล้วใต้เตียงยังเลี้ยงหมูด้วย แล้วจะสวดมนต์ยังไงได้ล่ะ
ไม่เป็นไร อยู่ที่บ้านก็พยายามสวดมนต์ไป ถ้ามีเวลาว่างก็มาไหว้พระที่วัดไงล่ะ
เหล่าฮูหยินฟังแล้วก็กลับบ้านอย่างมีความสุข
แม่ไปไหนมาเนี่ยฮะหายหัวไปทั้งวันข้าวเย็นไม่มีคนทำไม่รู้หรือไงอะ
เหล่าฮูหยินสวดมนต์ในใจเดินไปที่เตา จุดไฟเริ่มทำกับข้าว นับแต่วันนั้น นางตัดสินใจจะขายความทุกข์ทิ้ง3 ปีต่อมา มีวันหนึ่งเหล่าฮูหยินเดินมาพูดกับลูกชายว่า
ลูกเอ้ยแม่จะไปโลกแห่งความสุขแล้ว วันที่แม่ไป เจ้าควรจะอยู่ที่บ้านช่วยจัดการจัดงานให้ด้วย
แต่ลูกของนางเคยเชื่อคำพูดของนางซะที่ไหน จนถึงก่อนกำหนดวันเสียไม่กี่วัน ลูกของนางก็ได้กลิ่นหอมประหลาด
อืหอมจังเลย กลิ่นหอมขนาดนี้บ้านไหนนะเผาอะไร
ลูกชายเหล่าฮูหยินหาแล้วหาอีก กลับหาต้นตอกลิ่นไม่เจอ แล้วตอนนั้นเอง เขาก็นึกถึงคำพูดแม่ขึ้นมา
เอ๊ะ หรือว่า แม่จะพูดจริงอะ
แล้วลูกของนางก็อยู่คอยเฝ้าที่บ้าน เห็นแม่ของเขาอาบน้ำ เปลี่ยนใส่ชุดสะอาด แล้วนั่งตัวตรง สวดมนต์จากไปอย่างสงบ เหล่าฮูหยินที่ตั้งใจสวดมนต์ ไม่เพียงขายความทุกข์ได้ ทั้งยังรู้เวลาชีวิต เดินทางไปสู่แดนสุขาวดีอย่างสงบ